เศรษฐีผู้มั่งคั่งเดินทางไปมอบเงินที่บ้านพักคนชรา แต่สิ่งที่เขาพบกลับทำให้โลกทั้งใบของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล ใครคือหญิงชราที่นอนนิ่งในห้องเก่าแก่กลางสายฝน และความลับที่ซ่อนอยู่มานานกว่า 40 ปีกำลังรอการเปิดเผย อย่ากระพริบตา เพราะทุกวินาทีต่อจากนี้จะสะเทือนหัวใจคุณอย่างคาดไม่ถึง มหาเศรษฐีหนุ่มชื่อวิชาญ เขาเดินเข้ามาในห้องโถงของสถานสงเคราะห์คนชรา กลิ่นยาฆ่าเชื้อและกลิ่นอับชื้นอบอวลในอากาศ เสียงเก้าอี้ล้อเลื่อนเสียดสีพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ แสงไฟนีออนกระพริบเป็นจังหวะทำให้เงาของผู้สูงวัยบิดเบี้ยวบนผนัง หัวใจวิชาญเต้นแรงขึ้น เขามองไปรอบๆด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด ในมือนั้นเขาถือเช็คเงินบริจาคจำนวนมหาศาล รอยยิ้มจางๆบนใบหน้าแฝงความประหม่า ผู้ดูแลพาเขาผ่านห้องพักเรียงราย แต่ละห้องเปิดเผยภาพชีวิตที่ถูกลืมเลือน เสียงไอแห้งๆดังแว่วออกมา กลิ่นขี้ผึ้งและยาทาแผลโชยแต่ปลายจมูก จู่ๆวิชาญหยุดฝีเท้า สายตาเขาจับจ้องไปยังหญิงชราคนหนึ่ง เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกไม้เก่า ผิวเหี่ยวย่นดวงตาขุ่นมัวแต่มองมาที่เขาไม่กระพริบ วิชาญรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนชั่วขณะ ลมหายใจติดขัดที่ลำคอ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงตัวเอง ใบหน้าของหญิงชราคนนั้น คุ้นตาเขาอย่างบอกไม่ถูก ความทรงจำที่ถูกฝังลึกค่อยๆผุดขึ้นมา มือของเธอสั่นไหวยกขึ้นแตะอากาศ ราวกับพยายามจะเอื้อมหาเขา เสียงกระซิบแผ่วเบาดังลอดริมฝีปาก ชื่อของเขาที่ไม่ได้ยินจากใครคนนั้นมากว่า 40 ปี วิชาญยืนแข็งอยู่กับที่ ขาสั่นจนแทบทรุด บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้ง ทุกสายตาในห้องโถงหันมองเขาด้วยความสงสัย แสงไฟสลัวทำให้ใบหน้าหญิงชราคนนั้นดูเศร้าและหวาดกลัว ลมหายใจของวิชาญที่กระชั้นเหงื่อเย็นไหลซึมตามขมับ ภาพใบหน้าของแม่ที่หายไปนานปรากฏชัดในดวงตาเขา เสียงในหัววิชาญดังก้อง เขาพยายามกลืนก้อนแข็งในลำคอ ฝ่าเท้าของเขาหนักราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น ผู้ดูแลขยับเข้ามาใกล้ด้วยความเป็นห่วง หญิงชราน้ำตาไหลอาบแก้ม มือที่สั่นไหวนั้นยังคงยื่นหาเขา แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความคิดถึง กลิ่นน้ำมันมวยและยาหม่องแรงขึ้นเมื่อเขาก้าวเข้าไปใกล้ เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกอย่างชัดเจน ทุกวินาทีเหมือนยาวนานเกินทน ในหัววิชาญเต็มไปด้วยภาพวัยเด็ก เสียงหัวเราะของแม่เมื่อครั้งยังอุ้มเขา หญิงชราพูดชื่อเขาอีกครั้ง เสียงสั่นเครือเหมือนจะขาดใจ วิชาญยื่นมือออกไปช้า ฮ่าฮ่า นิ้วของเขาแตะมือเหี่ยวย่นนั้นอย่างแผ่วเบา สัมผัสนั้นทำให้เขาขนลุกไปทั้งร่าง ความจริงที่น่าตกใจถาโถมใส่หัวใจ เสียงหัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ผู้ดูแลถอยห่างออกไปปล่อยให้ทั้งสองอยู่ตามลำพัง ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดวูบ กลิ่นเหงื่อและน้ำตาผสมกันในอากาศ ความเงียบกดทับจนแทบหายใจไม่ออก แววตาของหญิงชรายังคงจ้องลึกเข้าไปในจิตวิญญาณเขา เสียงรองเท้าของวิชาญขยับแผ่วเบาบนพื้นเย็น เขาโน้มตัวลงใกล้หญิงชรา กลิ่นสบู่ราคาถูกและฝุ่นจับจมูกเขาอีกครั้ง มือเหี่ยวย่นนั้นกำมือเขาแน่นอย่างอ้อนวอน ดวงตาของหญิงชราสั่นไหวน้ำตาเอ่อคลอ ริมฝีปากแห้งแต่ขยับพูดช้า ฮ่าฮ่า เสียงแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ความหมายของคำที่หลุดออกมาทำให้วิชาญตัวสั่น ผู้สูงวัยในห้องโถงค่อยๆเงยหน้ามอง บรรยากาศรอบตัวหนาวเยือกราวกับเวลาหยุดเดิน ลมหายใจของวิชาญร้อนเผา มือเขากำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ ความทรงจำเก่าๆ พรั่งพรูเข้ามาไม่หยุด ภาพรอยยิ้มของแม่ในวันจากลา เสียงปลอบโยนในคืนพายุถล่ม และแววตาเศร้าสร้อยในวันสุดท้ายที่เขาเห็นเธอ กลิ่นห้องเก่าและเสียงลมหายใจแผ่วเบาเติมเต็มห้วงเวลา วิชาญคุกเข่าลงช้า ฮ่าฮ่า มือเขาสั่นไหวเมื่อค่อยๆลูบใบหน้าที่คุ้นเคยนั้น และในดวงตานั้นเขาเห็นเงาของตัวเองในวันวาน เสียงลมหายใจของหญิงชราขาดห้วง ริมฝีปากสั่นเครือพยายามเปล่งคำพูด แสงไฟนีออนเหนือศีรษะกระพริบอีกครั้ง เงาสองร่างทับทับกันบนพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ วิชาญก้มลงใกล้กว่าเดิม เสียงหัวใจเขาดังกลบเสียงรอบข้าง มือหญิงชรากุมมือเขาแน่นขึ้น เล็บยาวและเปราะเกี่ยวจนเจ็บแปลบ ในดวงตานั้นเต็มไปด้วยความเศร้าและความหวังสุดท้าย ผู้สูงวัยคนอื่นๆ ในห้องเงียบกริบ บรรยากาศหนาหนักจนแทบหายใจไม่ออก วิชาญได้กลิ่นน้ำตาและกลิ่นฝุ่นที่ฟุ้งในอากาศ เขาสั่นสะท้านทั้งร่าง ภาพอดีตไหลบ่าเข้ามาในหัว เสียงแม่กล่อมในคืนฝนตกพรำ และสัมผัสอุ่นในอ้อมกอดเมื่อครั้งยังเด็ก หญิงชรากระซิบชื่อเขาอีกครั้ง เสียงแผ่วราวกับลมพัดผ่าน ดวงตาที่พร่ามัวเปล่งประกายชั่วขณะ และในวินาทีนั้นวิชาญรู้ว่าความจริงที่หลีกหนีมาตลอดได้ไล่ทันเขาแล้ว มือของหญิงชราค่อยๆอ่อนแรงลง นิ้วที่กุมมือวิชาญค่อยคลายออก ลมหายใจแผ่วเบา จนแทบจับไม่ได้ เสียงนาฬิกาตรงผนังดังชัดเจนในความเงียบ วิชาญยืนนิ่งร่างกายหนักราวกับหิน ดวงตาจ้องมองใบหน้าที่เต็มไปด้วยร่องรอยกาลเวลา แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบอีกครั้ง เงาหญิงชราสั่นไหวบนพื้นราวกับวิญญาณกำลังหลุดลอย กลิ่นยาและฝุ่นผงเข้มข้นในจมูกเขาเหงื่อเย็นไหลซึมตามสันหลัง เสียงหัวใจเขาดังรัวในอก ราวกับจะระเบิดออกมาในทุกวินาที หญิงชราลืมตาขึ้นอีกครั้ง แววตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ ริมฝีปากสั่นไหวเปล่งเสียงกระซิบสุดท้าย น้ำตาหยดหนึ่งไหลอาบแก้มที่เหี่ยวย่นนั้น You said มือเหี่ยนนั้นยังคงสั่นไหวเล็กน้อย แสงไฟในห้องเริ่มคงที่แต่บรรยากาศกลับอึดอัดยิ่งกว่าเดิม เสียงเครื่องปรับอากาศพัดเอาลมเย็นเฉียบวูบผ่านร่างวิชาญ กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงขึ้นจนทำให้เขารู้สึกคลื่นไส้ ผู้ดูแลที่ยืนห่างออกไปไม่กล้าขยับ ทุกสายตายังคงจับจ้องภาพตรงหน้า วิชาญยกมือขึ้นช้าๆลูบแก้มที่เย็นเฉียบของหญิงชรา ความทรงจำเมื่อครั้งยังเป็นเด็กย้อนกลับมาอย่างเจ็บปวด เสียงแม่ที่เคยร้องเพลงกล่อมดังแว่วในหูราวกับจริง มือที่เคยกอดเขาไว้ในค่ำคืนอันหนาวเหน็บ และแววตาที่เต็มไปด้วยความรักเมื่อครั้งจากลา ตอนนี้กลับเป็นดวงตาที่อ่อนแรงรอคอย เพียงเขาเพียงผู้เดียว ลมหายใจหญิงชราขาดห้วงอีกครั้ง ริมฝีปากขยับช้าๆเหมือนอยากบอกบางสิ่ง วิชาโน้มตัวเข้าใกล้มากขึ้น เสียงนั้นเบาราวสายลมแต่ชัดเจนในหูเขาเกินทนรับ คำพูดสุดท้ายนั้นแทงลึกเข้ากลางใจ เสียงแผ่วเบาที่สั่นเครือเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ดวงตาของหญิงชราพร่าเลือนด้วยม่านน้ำตา มือที่เคยกุมมือวิชาแน่นค่อยๆหล่นลงข้างลำตัว ห้องทั้งห้องเงียบงันจนได้ยินเสียงลมหายใจวิชาญ ความหนาวเย็นจากเครื่องปรับอากาศปะทะร่างเขาเหงื่อเย็นกะตามหน้าผากและฝ่ามือ เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กตอกราวกับเย้ยเวลา วิชาญตัวแข็งไม่อาจละสายตาจากใบหน้าที่คุ้นเคย ใบหน้านั้นที่ตามหามาตลอดชีวิต แต่กลับได้พบในสถานที่และเวลาที่คาดไม่ถึง ผู้ดูแลขยับเข้ามาเงียบๆแต่หยุดเมื่อเห็นแววตาวิชาญ แสงไฟนีออนสะท้อนเงาที่สั่นไหวบนพื้น ลมพัดม่านหน้าต่างไหวเบาทำให้เสียงฝนพรำดังแว่ว กลิ่นไอฝนผสมกลิ่นอับในห้องกดทับบรรยากาศยิ่งกว่าเดิม วิชาญยืนอยู่ท่ามกลางความจริงที่กัดกินหัวใจอย่างช้า ฮ่าฮ่าดวงตาวิชาญยังคงจับจ้องใบหน้าหญิงชารา ริมฝีปากเขาสั่นไหวแต่ไร้เสียงใดเล็ดลอดออกมา ในหูได้ยินเพียงเสียงหัวใจตนเองเต้นแรง บรรยากาศรอบตัวเหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง ม่านหน้าต่างพริ้วไหวตามแรงลม แสงฟ้าแลบสว่างวาบนอกหน้าต่างเพียงชั่วขณะ เงาหญิงชราฉายทาบยาวบนพื้นกระเบื้อง กลิ่นฝนที่เริ่มซึมเข้ามาผสมกับกลิ่นยาเก่า ฮ่าฮ่า มือวิชาญยกขึ้นสั่นไหวลูบเรือนผมสีขาวของหญิงชรา ความเย็นจากปลายนิ้วของเธอยังคงอยู่ ผู้ดูแลยืนห่างอย่างเงียบงันไม่กล้ารบกวนภาพตรงหน้า ลมหายใจวิชาญที่กระชั้นความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้าใส่ เสียงฝนเริ่มดังขึ้นนอกหน้าต่าง ความมืดคลี่คลุมสถานสงเคราะห์ทีละน้อย แต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยแสงแห่งความจริงที่เพิ่งได้พบ รอยยิ้มบางเบาของหญิงชารายังติดตรึงในดวงตาเขาไม่จางหาย นิ้ววิชาญสั่นไหวเมื่อแตะใบหน้าเหี่ยวย่นนั้น ความเย็นจากผิวกายหญิงชราซึมลึกถึงกระดูก เสียงลมหายใจสุดท้ายยังดังก้องในหูเขา ห้องทั้งห้องเหมือนถูกกลืนด้วยความเงียบที่น่าหวาดหวั่น ฝนตกหนักนอกหน้าต่างเสียงหยดกระทบหลังคาดังชัดเจน ลมพัดหน้าต่างให้สั่นสะท้าน ม่านสีหม่นปลิวไหวเหมือนเงาวิญญาณ กลิ่นความชื้นและยาเก่ากรุ่นกรายทั่วห้อง ผู้ดูแลขยับเท้าเล็กน้อยแต่หยุดเมื่อเห็นน้ำตาในดวงตาวิชาญ เงาของเขาและหญิงชราทับทับกันบนพื้นเย็นเฉียบ ลมหายใจวิชาญหนักอึ้งจนอกเจ็บ ความจริงตรงหน้าบีบคั้นหัวใจเขาเกินบรรยาย ทุกความทรงจำในวัยเด็กไหลบ่าเข้ามาพร้อมกัน เสียงแม่กล่อมในค่ำคืนอันมืดมิด มืออุ่นที่เคยกุมเขาไว้ในยามหวาดกลัว และแววตารักสุดท้ายในวันที่เขาต้องพรากจากเธอ น้ำตาของวิชาญไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว มือเขายังคงลูบเบาๆบนเรือนผมสีขาวนั้น เสียงฝนกระหน่ำลงมาแรงขึ้นทุกขณะ ลมเย็นจากหน้าต่างพัดเอากลิ่นดินเปียกเข้ามา ผู้ดูแลยังยืนนิ่งไม่กล้าเอ่ยคำใด บรรยากาศในห้องหนาหนักจนแทบหายใจไม่ออก เงาหญิงชราและวิชาญสั่นไหวใต้แสงไฟสลัว เสียงหัวใจเขายังคงเต้นแรงราวกับจะระเบิดออก ทุกความรู้สึกตีรวนอยู่ในอก ความเสียใจความคิดถึงและความจริงอันโหดร้าย ภาพในอดีตพร่าเลือนผสานกับปัจจุบันตรงหน้าทำให้วิชาญยืนนิ่งท่ามกลางความจริงที่ไม่อาจหลบหนี แสงฟ้าแลบวาบนอกหน้าต่างอีกครั้ง สาดส่องให้ใบหน้าหญิงชราสว่างวาบในความมืด ดวงตาปิดสนิทของเธอสงบงามราวกับหลับฝันดี แต่วิชาญรู้ดีว่าความฝันนั้นไม่มีวันตื่นขึ้นอีกแล้ว เสียงฝนยังคงตกกระทบหลังคาไม่ขาดสาย ลมเย็นพัดเข้ามาทำให้ม่านปลิวสะบัดอีกครั้ง กลิ่นไอดินและกลิ่นอับของห้องผสมกันจนขมคอ วิชาญยืนตัวแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น มือเขายังลูบเบาๆบนแก้มที่เย็นเฉียบ ความรู้สึกสูญเสียกัดกินหัวใจชา ฮ่าฮ่า เสียงนาฬิกาดังติ๊กตอกเป็นจังหวะเดียวที่ได้ยิน ร่างหญิงชราแน่นิ่งแต่แววตาที่เคยมองเขาเต็มไปด้วยรักยังติดอยู่ในความทรงจำ ผู้ดูแลก้าวเข้ามาใกล้อย่างระวัง สายตาเต็มไปด้วยความสงสารและเกรงใจ แสงไฟเหนือศีรษะสั่นไหวเล็กน้อยเงาของทั้งสองยังทอดยาวบนพื้น เสียงฝนข้างนอกยิ่งทำให้บรรยากาศหนาวเหน็บและเปล่าเปลี่ยวจนแทบทนไม่ไหว วิชาญยกมือขึ้นปาดน้ำตาที่ไหลรินไม่ขาดสาย ลมหายใจของเขาสั่นเครือเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เสียงฝนข้างนอกยังคงดังกลบความเงียบในห้อง ม่านสีหม่นปลิวเบาๆราวกับตอบรับความเศร้าที่ปกคลุม เขาก้มลงมองใบหน้าหญิงชราใกล้ขึ้นอีก ผิวที่เคยอบอุ่นบัดนี้เย็นชาไร้ชีวิต กลิ่นฝุ่นและน้ำตาผสมกันจนรู้สึกขมในลำคอ เสียงหัวใจเขายังเต้นแรงในความเงียบที่อึดอัด ผู้ดูแลหยุดยืน ใกล้ๆแต่ไม่กล้าพูดสิ่งใด แววตาเต็มไปด้วยความสงสัยและความสะเทือนใจ แสงฟ้าแลบจากนอกหน้าต่างสว่างวาบอีกครั้ง เงาของวิชาญและหญิงชราทับทับกันบนผนังเก่า วิชาญขยับมือไปจับมือที่เย็นเฉียบของแม่แน่นขึ้น ในใจเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีวันได้รับคำตอบ เสียงนาฬิกายังคงเดินไปข้างหน้าไม่หยุด แต่สำหรับเขาเวลาราวกับหยุดนิ่งตรงนั้น เสียงฝนยังคงกระหน่ำไม่หยุด ลมแรงพัดทำให้หน้าต่างสั่นสะเทือนเบา ฮ่าฮ่า ม่านสีหม่นพริ้วไหวราวกับเงามืดเคลื่อนไหวในความสลัว วิชาญยืนนิ่งหายใจลึกแต่ยังรู้สึกอึดอัดเหมือนมีบางสิ่งกดทับ มือเขากุมมือหญิงชราแน่นขึ้น ความเย็นจากผิวกายเธอทำให้เขาสั่นสะท้าน ดวงตาที่ปิดสนิทนั้นยังคงติดตรึงในใจเขา รอยยิ้มสุดท้ายของเธอยังชัดเจนในความทรงจำ เสียงนาฬิกายังคงเดินไปทีละวินาที แต่ในใจวิชาญเวลากลับหยุดนิ่งตรงหน้า ผู้ดูแลเงยหน้ามองเขาอย่างเกรงใจ บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งราวกับโลกทั้งใบเงียบงัน กลิ่นฝนที่ลอยเข้ามาผสมกับกลิ่นยาเก่า ความหนาวเย็นจากลมที่พัดลอดเข้ามาทำให้เขาสั่น เงาทั้งสองยังคงทับทับกันใต้แสงไฟสลัว และในวินาทีนั้นวิชาญรู้สึกเหมือนทั้งโลกเหลือเพียงเขาและหญิงชราเท่านั้น เสียงฝนกระทบหลังคายิ่งดังขึ้น ลมเย็นพัดเข้ามาจนม่านสะบัดแรงกว่าเดิม เงาหญิงชราและวิชาญไหววูบไปมาบนผนังเก่า กลิ่นไอดินและความชื้นตกอวนจนจมูกชา วิชาญยังคงกุมมือนั้นแน่นไม่ยอมปล่อย หัวใจเขาเต้นแรงเจ็บร้าว จนแทบทนไม่ไหว ดวงตาแดงก่ำจากน้ำตาที่ไม่มีวันหยุดไหล ริมฝีปากเขาขยับเหมือนอยากพูดอะไรบางอย่างแต่ไร้เสียง อยู่เซต เสียงฝนยังคงซัดกระทบหน้าต่างอย่างบ้าคลั่ง ลมหนาวพัดลอดเข้ามาจนร่างวิชาญสั่นสะท้าน ม่านสีหม่นปลิวแรงราวกับสิ้นไร้เรี่ยวแรง กลิ่นไอดินและกลิ่นเก่าในห้องตีขึ้นจนหายใจติดขัด วิชาญโน้มตัวลงช้า ฮ่าฮ่า มือเขาลูบผมสีขาวของหญิงชราที่แน่นิ่ง ความเย็นจากร่างเธอทำให้หัวใจเขาเจ็บปวดจนชา เสียงหัวใจเขายังคงดังรัวในความเงียบที่กดทับ ผู้ดูแลก้าวถอยหลังเล็กน้อย แววตาเต็มไปด้วยความสงสารและลังเล แสงฟ้าผ่าแวบสว่างนอกหน้าต่างอีกครั้ง เงาหญิงชราวิชาญซ้อนทับกันราวกับเงาของอดีต เสียงนาฬิกายังคงเดินไปช้า ฮ่าฮ่า ทุกวินาทีเหมือนยาวนานจนแทบขาดใจ น้ำตาอุ่นไหลจากดวงตาวิชาญหยดลงบนมือหญิงชรา และในห้วงขณะนั้นเขารู้ว่าความว่างเปล่าได้กลืนกินทั้งตัวเขาแล้ว เสียงฝนยังคงตกกระทบพื้นดังก้องไปทั่ว ลมเย็นพัดแรงจนหน้าต่างสั่นสะท้านไม่หยุด ม่านสีหม่นสะบัดรุนแรงเหมือนจะขาดออกจากราง กลิ่นความชื้นและยาเก่าอบอวลไปทั้งห้อง วิชาญยืนนิ่งร่างกายเหมือนถูกตรึงด้วยความเจ็บปวด มือเขายังกุมมือหญิงชราแน่นไม่ยอมปล่อย น้ำตายังคงไหลรินไม่ขาดสาย ริมฝีปากเขาขยับเบาๆเอ่ยชื่อที่เฝ้ารอพูดมาทั้งชีวิต ดวงตาหญิงชราปิดสนิทสงบและเงียบงัน แสงฟ้าและนอกหน้าต่างสว่างวาบอีกครั้ง เงาทั้งสองทาบทับกันบนพื้นอย่างเศร้าสร้อย เสียงหัวใจวิชาญดังชัดเจนราวกับเตือนให้เขารับรู้ความจริง ผู้ดูแลยังคงยืนนิ่งมองภาพเบื้องหน้าอย่างสะเทือนใจ บรรยากาศในห้องหนาหนักจนแทบขยับไม่ได้ เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กตอกในความเงียบที่น่าหวาดหวั่น เวลายังคงเดินต่อไปแต่สำหรับวิชาญโลกทั้งใบกลับหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ เสียงฝนยังคงซัดกระหน่ำหลังคาไม่หยุด ลมหนาวพัดผ่านช่องหน้าต่างทำให้ม่านปลิวแรงอีกครั้ง กลิ่นอับชื้นและกลิ่นยาเก่าอบอวลจนวิชาญหายใจติดขัด มือที่กุมหญิงชรายังคงเย็นเฉียบจนสั่นสะท้าน วิชาญหลับตาลงน้ำตาไหลรินเงียบงัน หัวใจเขาเต้นแรงรู้สึกถึงความสูญเสียที่ไม่อาจย้อนคืน เสียงนาฬิกายังคงดังเป็นจังหวะเดียวที่ได้ยิน บรรยากาศรอบตัวเหมือนทั้งโลกกลายเป็นความว่างเปล่า ผู้ดูแลขยับเข้าใกล้แต่ชะงักเมื่อเห็นน้ำตาวิชาญ แสงฟ้าและนอกหน้าต่างสาดส่องเข้ามาอีกครั้ง เงาของวิชาญและหญิงชราฉายบนผนังเก่า เหมือนอดีตและปัจจุบันทับซ้อนกันในความมืดมิดนี้ เสียงฝนตกหนักขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ลมเย็นพัดทำให้ม่านพริ้วไหวเหมือนเงาลางเลือน วิชาญก้มลงกระซิบบางสิ่งด้วยเสียงสั่นเครือ ความจริงตรงหน้าโอบล้อมเขาจนหนีไปไม่ได้อีกต่อไป เสียงฝนกระหน่ำดังรัวราวกับจะกลบทุกเสียงในห้อง ลมหนาวพัดลอดเข้ามาจนม่านสะบัดแรงไม่หยุด กลิ่นยาเก่าและกลิ่นไอดินชื้นตีขึ้นจนหายใจไม่ทั่วท้อง เงาของวิชาญและหญิงชราทับทับกันในแสงฟ้าลั่น มือวิชาญกุมมือที่เย็นชานั้นแน่นยิ่งขึ้น หัวใจเขาเจ็บแปลบราวกับถูกบีบจนแทบขาด ริมฝีปากสั่นไหวพยายามเอ่ยคำที่เก็บไว้ในใจมานาน เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กตอกก้องอยู่ในความเงียบอันหนักอึ้ง ผู้ดูแลยืนอยู่ไม่ไกลมองภาพเบื้องหน้าด้วยดวงตาสั่นไหว แสงฟ้าแลบวาบอีกครั้งส่องให้เห็นน้ำตาที่อาบเต็มแก้มวิชาญ ลมแรงพัดเอาความเย็นเฉียบแทรกผ่านร่างเขาจนขนลุก ในห้องนั้นมีเพียงเสียงฝนและเสียงหัวใจที่เต้นรัวของเขา เสียงฝนยังคงตกหนักเสียดสีกับหน้าต่างและหลังคา ลมหนาวพัดเข้ามาอีกระลอกทำให้ม่านปลิวสะบัดเหมือนจะขาด กลิ่นความชื้นในห้องยิ่งชัดขึ้นจนทำให้ลมหายใจของวิชาญติดขัด เงาทั้งสองยังคงทับทับกันบนพื้นเย็นเฉียบราวกับเวลาหยุดนิ่ง วิชาญโน้มตัวลงอีกนิดน้ำตาหยดแล้วหยดเล่าเปื้อนมือหญิงชรา ความรู้สึกสูญเสีย ความเศร้ากัดกินหัวใจเขาอย่างช้า ฮ่าฮ่า เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไปอย่างไร้ความปราณี บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งจนแทบยืนไม่ไหว ผู้ดูแลยืนนิ่งในความเงียบราวกับไม่กล้าทำลายภาพตรงหน้า แสงฟ้าผ่าสว่างวาบนอกหน้าต่างอีกครั้งเผยให้เห็นรอยน้ำตาบนแก้มวิชาญ ลมเย็นพัดเอากลิ่นดินเปียกเข้ามาปะปนกับกลิ่นเก่าในห้อง และในความมืดสลัวนั้นวิชาญยังคงกุมมือที่เย็นเฉียบไว้แน่นไม่ปล่อย เสียงฝนยังคงกระหน่ำหลังคาไม่หยุด ลมหนาวพัดแรงทำให้ม่านปลิวไหวเหมือนเงาที่ไร้รูปร่าง กลิ่นไอดินชื้นและยาเก่ากัดจมูกจนรู้สึกขมขื่นในลำคอ เงาวิชาญและหญิงชราทอดยาวบนพื้นราวกับภาพฝันร้าย มือที่เย็นเฉียบยังคงอยู่ในกำมือวิชาญ หัวใจเขาเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บในอก น้ำตาไหลรินไม่ขาดหยดลงบนมือที่เหี่ยวย่นนั้น เสียงนาฬิกายังคงเดินไม่หยุดก้องในความเงียบที่น่าหวาดหวั่น ผู้ดูแลยืนอยู่ข้างหลังอย่างเงียบงัน แววตาเต็มไปด้วยความสงสารแต่ไม่กล้าเอ่ยคำใด แสงฟ้าผ่านอกหน้าต่างสว่างวาดเผยให้เห็นน้ำตาบนแก้มวิชาญ ความจริงที่โหดร้ายกดทับเขาจนหายใจไม่ออก ลมเย็นพัดเข้ามาอีกครั้งทำให้ร่างเขาสั่นสะท้าน เสียงฝนดังราวกับจะกลบทุกเสียงในใจ และในห้องนั้นมีเพียงเขาและความเงียบที่โอบล้อมทุกสิ่งไว้แน่น เสียงฝนยังคงซัดกระหน่ำเหมือนจะล้างทุกสิ่งให้หายไป ลมหนาวพัดแรงจนม่านสะบัดเหมือนเงาวิญญาณที่ไร้เสียง กลิ่นอับของห้องผสมกับไอดินและยาเก่าเข้มขึ้นจนหายใจติดขัด เงาทั้งสองยังคงทอดยาวบนพื้นเย็นเฉียบราวกับถูกจารึกไว้ วิชาญยืนนิ่งหัวใจเต้นรัวจนเจ็บในอก มือที่กุมหญิงชรานั้นเริ่มสั่นไหวอย่างควบคุมไม่อยู่ น้ำตาหยดแล้วหยดเล่าร่วงลงบนมือที่ไร้เรี่ยวแรง เสียงนาฬิกาเดินต่อไปอย่างเยือกเย็นตอกย้ำความจริงตรงหน้า ผู้ดูแลยังคงยืนนิ่งไม่ขยับแววตาสั่นไหวด้วยความสงสาร แสงฟ้าละนอกหน้าต่างสาดเข้ามาทำให้ใบหน้าหญิงชราสว่างวาบ ลมหายใจวิชาญถี่กระชั้นความเจ็บปวดท่วมท้นจนแทบยืนไม่ไหว ในห้องนี้เหลือเพียงเขาเสียงฝนและความจริงที่ไม่อาจหนีไปไหน เสียงฝนยังคงโหมกระหน่ำดังสนั่นทั่วบริเวณ ลมหนาวพัดเข้ามาจนม่านปลิวสะบัดเหมือนจะขาด กลิ่นไอดินชื้นและกลิ่นยาเก่าแรงขึ้นกัดจมูกจนแสบ เงาวิชาญและหญิงชราทาบยาวบนพื้นราวกับภาพที่หยุดนิ่ง วิชาญยกมือขึ้นปาดน้ำตาที่ไม่อาจหยุดไหล มืออีกข้างยังคงกุมมือหญิงชราไว้แน่นราวกับไม่อยากปล่อยให้จากไป เสียงหัวใจเขาดังรัวในอกจนหูอื้อจากความเจ็บปวด เสียงนาฬิกายังคงดังต่อเนื่องราวกับตอกย้ำวินาทีที่ไม่อาจย้อนกลับ แสงฟ้าล้านนอกหน้าต่างสว่างวาบทำให้ใบหน้าหญิงชราดูสงบนิ่ง ผู้ดูแลยังคงยืนนิ่งมองภาพนั้นด้วยดวงตาที่เอ่อล้นด้วยความสงสาร ลมเย็นพัดเอากลิ่นฝนและความเศร้าซึมลึกเข้ามาในห้อง และในความเงียบอันหนักอึ้งนั้นวิชาญรู้ว่าทุกอย่างในชีวิตเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ยูเซต ยูเซต เสียงฝนยังคงกระหน่ำดังไม่ขาดสาย ลมหนาวพัดผ่านเข้ามาจนม่านปลิวสะบัดแรง กลิ่นอายดินเปียกชื้นลอยคลุ้งในอากาศหนักหน่วงและขมขื่น เงาวิชาญและหญิงชรายังคงทอดยาวทับกันบนพื้นเย็นเฉียบ วิชาญยืนนิ่งไม่ไหวติงดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่พรั่งพรู มือเขายังกุมมือหญิงชราไว้แน่นราวกับหวังจะดึงเธอกลับคืนมา เสียงนาฬิกายังคงเดินช้าๆก้องในหูดังขึ้นทุกขณะ หัวใจเขาเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บร้าวในอกราวกับจะแตกสลาย แสงฟ้าผ่าจากนอกหน้าต่างสว่างวาบอีกครั้ง เผยให้เห็นรอยน้ำตาบนแก้มของทั้งสองคน ผู้ดูแลยังคงยืนนิ่งด้วยความสงสารจับตามองภาพตรงหน้า บรรยากาศรอบตัวหนาวเย็นและหนักอึ้งจนเวลาเหมือนหยุดนิ่งลงตรงนั้น เสียงฝนยังคงโหมกระหน่ำราวกับจะล้างทุกสิ่งให้สิ้น ลมหนาวพัดกระแทกหน้าต่างจนสั่นสะเทือน ม่านสีหม่นสะบัดแรงราวกับจะหลุดจากราง กลิ่นไอดินเปียกและยาเก่าตกอวนจนหายใจติดขัด วิชาญยืนตัวสั่นน้ำตาไหลรินไม่ขาด มือที่กุมหญิงชรานั้นสั่นไหวแต่ยังไม่ยอมปล่อย เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กตอกก้องในความเงียบที่น่ากลัว หัวใจเขาเต้นแรงเจ็บร้าวเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น แสงฟ้าละนอกหน้าต่างสาดส่องเข้ามาอีกครั้ง เงาทั้งสองทาบยาวบนพื้นเย็นเฉียบเหมือนภาพในความฝันที่เจ็บปวด ผู้ดูแลยืนนิ่งไม่กล้าเอ่ยคำใดดวงตาสั่นไหวด้วยความสงสาร ในความเงียบงันนี้เหลือเพียงเสียงฝนเสียงหัวใจ และความจริงที่หนีไม่พ้น เสียงฝนยังคงกระทบหลังคาดังไม่หยุด ลมหนาวพัดแทรกเข้ามาจนร่างวิชาญสั่นสะท้าน ม่านสีหม่นปลิวแรงขึ้นราวกับสะท้อนความว่างเปล่าในใจเขา กลิ่นความชื้นและกลิ่นยาเก่ายังคงตบอวนหนักหน่วงจนหายใจลำบาก วิชาญยังคงยืนนิ่งจ้องมองใบหน้าหญิงชราที่สงบนิ่ง น้ำตาไหลรินช้าๆอาบแก้มเขาจนเปียกชื้น มือที่กุมมือเหี่ยวย่นนั้นยังไม่ยอมปล่อย เสียงนาฬิกาเดินต่อไปอย่างไร้ความปราณีก้องในห้องอันว่างเปล่า แสงฟ้าผ่าลั่นนอกหน้าต่างสว่างวาบสาดส่องเงาทั้งสองทาบลงบนพื้น ผู้ดูแลยังคงยืนนิ่งมองภาพนั้นด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า ลมเย็นพัดเอากลิ่นอายดินและน้ำตาเข้ามาปะปนในห้อง และในห้วงเวลานั้นวิชาญรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต ยูเซต สียองฝนค่อยๆเบาลงเหลือเพียงเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาเบา ฮ่าฮ่าลมหนาวอ่อนแรงลงม่านที่เคยสะบัดแรงค่อยพริ้วไหวช้า ฮ่าฮ่ากลิ่นไอดินหลังฝนชัดเจนขึ้นละมุนปนกลิ่นหวานของดอกไม้ที่ปลิวมาตามลม แสงเช้าสีทองเริ่มส่องลอดหน้าต่างเข้ามาไล่ความมืดที่เคยปกคลุมห้อง วิชาญยืนนิ่งหลับตาลงน้ำตาที่เคยไหลรินหยุดนิ่งกลางแก้ม มือเขากุมมือหญิงชราแน่นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะค่อยๆคลายออก เขาหันมองรอบห้องเก่าบรรยากาศที่เคยหนักอึ้งค่อยคลายตัว เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไปแต่ในใจเขารู้สึกถึงความสงบ ผู้ดูแลก้าวเข้ามาใกล้วางมือเบาๆบนบ่าของวิชาญ แววตาเต็มไปด้วยความเข้าใจและเห็นใจ วิชาญพยักหน้าเบาๆสูดลมหายใจ ลึกกลืนความเจ็บปวดไว้ในใจ เขาหันหลังกลับเดินออกจากห้องช้าๆท่ามกลางแสงเช้าที่อบอุ่น ด้านนอกสวนที่เปียกฝนส่องประกายภายใต้แสงแดดแรกของวัน เสียงนกเริ่มร้องรับอรุณใหม่ วิชาญยกหน้ามองท้องฟ้าลมหายใจ ลึกครั้งหนึ่ง เต็มไปด้วยความคิดถึงและปล่อยวาง และเขาก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน